ค่ะสำหรับสาวงามผู้ถือป้ายนะคะ นางสาวกนกพรพยุงวงศ์นะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร หนัก ห้าสิบ กิโลกรัม รอบอก สามสิบสาม นิ้ว เอว ยี่สิบห้า นิ้ว สะโพก สามสิบหก นิ้วนะคะ ประวัติการประกวดย้อนหลัง สาม รายการของน้องก็คือ รองอันดับ สาม นางสาวไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวไทยพระนครศรีอยุธยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบ ค่ะ
ค่ะสำหรับขบวนแห่สวยงามนะคะ สาวงามนางรำจำนวน สี่สิบ คน ผู้ฝึกสอนท่ารำสมาคมบั้งไฟโก้ยโสธรโดยท่านดรบุญแต่งดวงจำปา ประเภทดนตรีที่ใช้ประกอบเป็นกลองยาวอีสาน วงกลองยาวเพชรดอกคูณยุคใหม่ ท่ารำที่ใช้ในการแสดงท่าออกเป็นท่าเชิญมาลัย ท่าลูกเสือเทิดพระเกียรติ ท่าระบำชาวค่าย ท่าการแสดงพิธีกำนันล้น สายฝนสู่ท้องนา ท่าฟ้อนบั้งไฟบูชาแถน ท่าลำเต้ยลา ท่าหมอลำเพชรพินทอง ลูกเสือทั้งหมดแถวตรง มัธยม
เห็นเห็นผู้กำกับแล้วคือพ่อเจ้าของสมัยพ่อท่านเกษียณเนาะ <laughs> ลูกเสือชาวบ้านนะคะ น่ารักมากเลย
นี่คือสีสันในงานสร้างสรรค์โดยคนเมืองแสน ถ้าท่านผู้มีเกียรติพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคนเมืองแสนค่ะ
พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าสิบปีลำซาปีหลังจังเห็นพวงมายามมา เมาขึ้นเล่าจะเห็นเจ้าดอกเทือเดียว มาหอดจอดถึงกับคณะเซิงบั้งไฟ คนเมืองแสนครับ
เรามาชมนะคะลูกเสือสำรองกับลูกเสือสามัญจะไปกันได้หรือไม่นะคะคนเมืองแสนเป็นผู้นำเสนอและสร้างสรรค์ผลงานค่ะ
คนเมืองแสนสวัสดีครับ กองยาวเราอะไรพวงมาลัยให้สุขสำราญกองยาวเราอะไรพวงมาลัยให้สุขสำราญเราหมู่บริการสนุกสนาน นะมาเถิดร้องมาร้องมาร้องมาเถิดจะสดชื่นเพื่อเพลงลาลา ลาลา จะสดชื่นเพื่อเพลงเราหอมกันเองสอง แห่เอ้ยแห่ไปแห่รอบกองไฟวนผ่าเมืองเราแห่เอ้ยแห่ไปแห่รอบกองไฟวนผ่าเมืองเราเป็นเพลงกองยาวสนุกสนานหนักหนา เห็นบังเอิญมาไล่เดินทางไกลโอ้สักครั้งก็เป็นใจลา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 โอ้สักครั้งก็เป็นใจถ้าเป็นใจใจคนเฮ มา มาในพวงงามก็พยายามทำกัน มาในพวงงามก็พยายามทำกัน เก็บมาให้ทันลูกเป็นประธานกันนะ ต้องขออภัยบางทีสุดฝีมือ นี้ลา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 สุดฝีมือแค่นี้อยากทำให้ดีแต่ไม่มีเวลา เฮ้เอ้ยเฮ้ไปเฮ้เราก็ไปสามรอบพอดีเฮ้เอ้ยเฮ้ไปเฮ้เราก็ไปสามรอบพอดีคนไหน มีพวงมาลัยให้มาที่พุ่มดอกไม้ที่ใช้ภายในการส่งมอบให้กันมาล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 าส่งมอบให้ประธานจะได้เดินงานเฮฮา
เปิดฉากด้วยการแห่มาลัย รอบกองไฟ
อย่าได้น้อยอย่าไม่งามเงียขาพนายอยู่
วัทยาหักแล้วว่าแล้ว
คณะคนเมืองแสนขอน้อมถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะพลัง
คือพอยกเอิกนั่นแน่ สีสัน บ้านนี้มันปฏิจบรอบกองไฟเลยบ้านเพื่อนสิรอบสามัคคีชุมนุม
พวกข้าได้มาชุมนุมมาตุ้มมาโฮมร่มแพสี นับน้องมันทานีพอดีแก่นเจ้า ของเหล่าประชา สมเด็จพระกานิธาทรงเปี่ยมบุญญา บารมี ศิลปะ และดนตรีทรงมีคุณโน พระการนามมา ฝันนาข้าน้อยขอน้องเอ็นไอฟอนทรงพรถวายขอทรงวิสิทธิ์เถิดได้ถวายพระพรทรงพระเจริญ
อันแม่อยู่วัดแม่อยู่วัดนี่เหาบอ
วันทา ประนมกร ถวายพระพรทรงเกษมสำราญ ศีรกาศไหวบานวเทเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งโลกา ขอเชิญมาแทนพระพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งโลกาขอเชิญมาแทนพระพร องค์บวร รัตนา บรมราชา ภูปารี ให้อยู่ดีอย่าได้มีพยันตรายให้เป็นมิ่งเป็นขวัญไทยคือจังใด ดังมา ให้เป็นมิ่งเป็นขวัญไทยคือจังใดดังมา ขอพระองค์ สิริโสภา งามในตา งามอยู่ใน ปี สัมภสิ่งอันใดดีอันใดงามให้มาหอมมา ดังเธอจังนางใส่เลิงเลิงให้มาหอมมา ดังคือจังนางใส่เลิง เลิง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะปวงข้าพระพุทธเจ้าคณะฟ้อนบั้งไฟคนเมืองแสนจังหวัดร้อยเอ็ด คนเมืองแสนพระสารี พระองค์ทรงมีปรีชาหลายทางด้านการศึกษา ความสอนเป็นตัวอย่างได้ทรงชี้นำแนวทางด้านการศึกษาอักษรศาสตร์ไทย ทรงเชี่ยวชาญด้านศิลปกรรม ดังทองคำแห่งศิลปากรชาติไทยถวายการกระทำเป็นองค์ศิลปากรที่ศิลปะวัฒนศิลปิน ประเทศจีนนั้นทรงเจนจง ศึกษาจนคงภาษาวัฒนธรรม เสด็จไปหลายเมืองมณฑลทรงจำจิตไทยกระชับสัมพันธ์เอื้อเฟื้อกันตลอดมา ศาสนา สาธารณสุข ได้ทรงบำรุงบำรุงรุ่งเรือง เปรียบดังแสงพระควรเมืองประเทศไทยได้ประเทืองขอเรื่องพระบารมี วันนี้เป็นวันดีมีความรื่นเริงบันเทิงเรื่องระรื่นชื่นรา พวกเราแสนสุขใจหาได้สบาย เมื่อตอนยามเราได้มาร้องรำรื่นเริงบันเทิงและใจโอราสุขใจโอรา มาสิมาเรื่องระบำลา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 ฮูฮูลาฮูลาฮูลา ลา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 ฮูฮูลาฮูลาฮูลา เสียงเพลงแล้วกับใสบอกว่าตาสาวมารับรำระบำฉบับ ปีสลอยลอยมาตามสายลม ลาลาลาฮูฮูลาฮูลาฮูลา ลาลาลาฮูฮูลาฮูลาฮูลา เสียงเพลงฟังให้เราจับใจเราสองมามาร้องรำระบำชาวไทย ปีสลอยลอยมาตามสายลม ลาลาลาฮูฮูลาฮูลาฮูลา ลาลาลาฮูฮูลาฮูลาฮูลา เสียงกลองบอกบอกบอกจับใจเราสองมามารับรำระบำชาวไทย เสียงเพลงหัวระบำชาวไทย เราใจยังคำราติการลา
ผู้ผู้อำนวยการไม่ใช่เอ้ยติดต่อวิทยากรอบรมลูกเสือเข้าค่ายในมองนี้ก็ได้เด้อ
พอเมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นเจิดจ้า สุขราเมื่อเรามาพบหน้ากันคืนวันนี้มีสุขคนเมืองคงรักความสำราญในวันจันทร์นั้นมาได้เข้ามาไฟไฟมันลุกมีความร้อนไม่อาจรอความร้อนเพราะไฟไฟมันลุกมีความร้อนไม่อาจรอความร้อนเพราะไฟไฟจะลุกจะร้อนแค่ไหนสุดเป็นไฟเราคงเฮฮาสุดเป็นไฟเราคงเฮฮาเมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นเจิดจ้า สุขราเมื่อเรามาพบหน้ากันคืนวันนี้มีสุขคนเมืองความสำราญในวันจันทร์นั้นมาได้เข้ามาไฟไฟมันลุกมีความร้อนไม่อาจรอความร้อนเพราะไฟไฟมันลุกมีความร้อนไม่อาจรอความร้อนเพราะไฟไฟจะลุกจะร้อนแค่ไหนสุขเป็นไฟเราคงเฮฮาสุขเป็นไฟเราคงเฮฮา
ผู้กำกับลูกเสือแม่ส่งแล้วไปใส่แล้วก็เห็นแต่ส่งได้ไล่เสือแท้
ลูกเสือ หมู่คนเมืองแสนพร้อมจะทำการแสดงแล้วครับ
ก็ท่านได้แสดงอยู่ตัวนี้
ลูกเสือคณะนี้ไม่ผ่านเนื่องจาก
ลอบกอบไฟลอบกอบไฟ
เร็วเกินไป เอวดีเกินไป
โอ้
แม่หยังน้อยอยู่นี่
วัฒนธรรมนำเสนอในวันนี้ ตามฮีตของประเพณี ชาวอีสานยังคงเหลือ อยู่ กราบคารวะผู้พา เจ้าหงแดง ผู้ปกปักรักษาได้นำพา เข้ามา สู่ พ่อกำลังแม่ออกทำพิธีกรรมบวชไฟหลวงควาย จาเพื่อบูชาพญาแถนอยู่เมืองบน ขอน ฝนจากฟ้าตกมาเพื่อ แผ่นดิน ให้มีกินมีใจไปทำนา บวชบูชา พญาแถนทุกปีบ่มีเว้นซึ่งบังไฟกันไว้ทำมา ด้วยความ เสีย เสียงกองดังเสีย เสีย ฟังสนั่นทันที สะเทือน มา ส่งสู่แทนแดนเมืองพล โอ้ย โอ้ยนา อันลา อัน นะ
ว่าเป็นเสียวขึ้นมาให้พิธีกรไปได้แทนมาเซิง
หมอลำคณะนี้ลูกเสือคณะนี้ก็ดีเด้อเนี่ย
เมื่อกองกับลูกเสือสำรองเด้อพี่น้องสังเกตหมวก
อาคนคนเราเมื่อกี้ของคณะเพชรดอกคูณกองยาวเพชรดอกคูณของคณะตนเมืองแสนนะคะเสร็จจากแสดงแล้วมารับทิปจากคณะกรรมการนะคะ อันนี้ทิปส่วนตัวนะคะไม่เกี่ยวกับผลการให้คะแนนนะคะ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ พุทโธนะโมเป็นเขา
โอ้ พุทโธนะโมเป็นเขา
ขอเชิญเจ้าเที่ยวพานมไพ
โอ้เชิญเจ้าเที่ยวพาน้ำพาย
ร บุญบังไฟดังใจทั่วโลก
บุญบังไฟดังไปทั่วโลก
ในโจกโลกบ่มีไผป่า
ในโจกโลกบ่มีไผ
จาเป็นงานสุปีบ่ทา
จัดเป็นงานสุปีบ่ขา
ได้ประกาศความสามัคคี
ได้ประกาศความสามัคคี
พากันมีศรัทธาแก่กา
พากันมีศรัทธาแก่กา
ความใจมาเฮ็ดขึ้นถวาย
หัวใจมาเฮ็ดบุญถวาย
จุดบั้งไฟถวายพระธาตุ
จุดบั้งไฟถวายพระธาตุ
ในโอกาสหนึ่งคำเดือนเจ็ด
ในโอกาสจะข้ามเดือนเจ็ด
พ่อร้อยเอ็ดให้ต่อแม่มาดี
พ่อได้เอ็ดให้เจ้าแม่มาดี
มีของดีให้เบิ่งหลากหลาย
มีของดีให้เบิ่งหลากหลาย
เชิญท่านไปขอพรพระธาตุ
เชิญท่านไปขอพรพระธาตุ
สุดสะอาดตั้งอยู่วัดกลาง
สุดสะอาดตั้งอยู่วัดกลาง
งามบ่จากวัดคุณเวท
งามมาจากมาจากอุดมเว
อยู่ในเขตของพระนมไพร
อยู่ในเขตของพระนมไพร
อีกมากมายของกินเที่ยวเล่น
อีกมากมายของกินเที่ยวเล่น
มีให้เห็นคือหาดทรายขา
มี
ว
ให้เห็นคือหาดทรายขาว
เขาบุญเศร้าภาษีมีมา
เอาบุญเศร้าภาษีเมียมา
ทั้งของฝากอามีผ้าไหม
ทั้งของฝากผ้ามีผ้าไหม
เหตุเป็นลายซื้อบัตรไฟเอง
เฮ็ ดเป็นลายเสือบังไฟเอง
น้ำพอเดเมืองพนมไพร
น้ำพดแดงมังผาน้ำไพ
ขอบรรยายแต่เพียงเท่านี้
ขอบรรยายแต่เพียงเท่านี้
ลาดอกที่ลุงป้า อา
น้องพี่ลูกป่าเอาอา
ปีหน้ามาจะพอกันไหม
ปี หน้ามาจะพอกันไหม
บุญบังไฟบุญพายาแทน
บุญบังไฟบุญพญาแถน
คนบางแสนขอไว้ลงโอ
คนบังแสนขออวยน้องโอ
โอ โอลาโอโอ
โอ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  ตีนก็จะมาแต่ใส่เป็นตีนในนอเท้าเท้าเขาจังแม่นใจเจ้าของ ยิ้มยังให้วันนี้แต่นี้ก็ซึมมาลองย้อนว่าบ่อยากเอา เกิดมาโดนสักวันเอิญแม่ป่าแต่เอิญเลยป่ามันบันทอนจิตใจเอิญว่าคนดีโอ้เอิญพี่อะไรแต่เรียนทางไปแม่ที่บ่อยากเป็นชื่อใจนางสาวย้อนบ่ทัน เฮ้ยเดี๋ยวมาเอิญแม่ป่าเด้อยังสาวยังสวยยังสวยอยู่เด้อ เอื้อยค่ะเอื้อยค่ะ ใจเต้นตึงตังย้อนฮักป้าทำน้อยยิ้มไวไวซ้ำเป็นตาฮักฮักแน่อยากเป็นคนหักสมัครเป็นคนดูแลแต่ย้อนความแก่ดูดีใจลูกเต้าอยากได้เป็นสาวมาฮักป้าสาวน้อย กินเด็กแล้วมาตา เป็นไผ่ก็ว่าเป็นไผ่ก็เบา แต่คันได้บังสาวเทา พวกเจ้าสิอายุเยอะ ตีนก็จะมาจะใส่และตีนในนอเท้าเท้า จะเป็นถูกใจเจ้าของ ยิ้มยังให้วันนี้วันนี้ก็ซึมมาลองนอนก็บอกว่าเอาตีนก็จะมาจะใส่และตีนในนอเท้าเท้า จะเป็นถูกใจเจ้าของ ยิ้มยังให้วันนี้วันนี้ก็ซึมมาลองย้อนก็บอกอยาก เอา
อย่าลืมใบขับขี่เด้อผู้ใดถอดไว้ เอาลูกเสืออยู่ใส่มาซอยกันเถอะแม่ กำลัง ซี พี อาร์
แบบไหนฮะแบบไหนแบบไหนฮะแบบไหนแบบไหนเรื่องใจพระเจ้าหาว่าไปเท่าจังสันจังสี่ไปเท่าไปเท่าไปไหนไปเท่าไปเท่าไปไหนหน้าตายังสวยคนยังเซ็กซี่ถึงแก่ก็มีดีกรีถึงแก่ก็มีดีกรีและเจ้าในนี้ที่นี่คอยบอลได้
ว่าอยากให้จากหน้าไม่ได้พันมาอะไรว่าอยากให้จากพี่น้องนะมันคนมา สำหรับวันนี้ทางทีมงานน้องหัวเซ่ ที่มันคนเมืองแสนขอกราบขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ เปิดกองยาวโดยคณะเพชรดอกคูณยุคใหม่ อย่าลืมนะคะคนดีน้องหมอลำของกบเมืองแสนเมื่อสักครู่มารับรางวัลไปจากท่านคณะกรรมการนะคะ ผู้กำกับรุ่นนี้ว่าชวนไปเปิดกองและขี่ดื้อพวก
สวดสวดให้เพิ่นแหน่ คอยมักแม่อยู่ว่าหลายกว่าหมู่ตอนนี้ ขวาหันกับซ้ายหัน ก็เป็นคณะที่สร้างสีสันนะคะจาก ร้อนและเหน็ดเหนื่อยนะคะเมื่อได้ชมคณะคนเมืองแสนก็รู้สึกว่าสดชื่นฮาวขึ้นมาอีก อ่ะโอกาสนี้ตัวแทนนะคะตัวแทนมารับรางวัลพิเศษ
ตัวแทนมารับรางวัลพิเศษค่ะจากท่าน
ท่าน
ชยากรเมืองสุวรรณค่ะ
นายกเทศมนตรีตำบลพนมไพรนะคะ
เอามาก่อนค่ะมาก่อนค่ะคนที่ร้องหมอลำเมื่อสักครู่
มาก่อนค่ะ
ค่ะมารับรางวัลอีกนะคะ
รับรางวัลพิเศษจากท่านนายกเทศมนตรีชัยกรภูมิสุวรรณนะคะ
ผู้กำกับลูกเสือรุ่นนี้ไม่น่าชวนไปเปิดกองนะคะ อันนั้นเป็นแม่บ้านทหารบกเขาปิดด่านช่องบกทำไมไม่ไปให้กำลังใจพลทหารคะ
พาพากันไปช่องบกในเรื่องแล้วจากนี้ไปให้กำลังใจทหารเนี่ย
อ๋อก็บอกว่ากล่าวเย็นให้เขาหน่อยเยี่ยมจริงๆเยี่ยม
เอาทุกคน
จริงๆเยี่ยมจริงๆค่ะ
ทุกคนเอามือทุกคนเอามือไว้ที่หน้าอกนะคะแล้วกล่าวขอบคุณกล่าวเย็นให้ลูกเสือพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามเยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริง
เอาขอเสียงปรบมือดังๆให้คนเมืองแสนค่ะ
สุดยอดที่นี้พี่น้องนะคะสามารถบูรณาการเอา กิจกรรมเอา ผลงานตีโจทย์ในการเฉลิมฉลองนะคะ ให้กับงานของเราได้มีความสุขสนุกสนานนะคะ
ค่ะสำหรับคณะต่อไปนะคะที่กำลังเทียบท่าเข้ามา ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์ท่านในการนิดนึงนะคะ คณะขบวนฟ้อนรำคณะไหนนะคะที่จ่ายกาบเซิงโดยใช้ไมโครโฟนของเวทีกลางตรงหน้า